คุณเคยไหมครับ คุณเชื่อใจแฟนคุณมากๆ ว่าคนคนนี้เขาจะไม่มีวันนอกใจเรา เขาจะรักเราคนเดียว และเขาจะไม่มีวันหักหลังเราแน่นอน แต่สุดท้ายวันหนึ่งเนี่ย คนที่เราเชื่อใจมากๆ คนนี้เขากลับหักหลังเรา เขากลับนอกใจมีคนอื่น แล้วคุณก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า เฮ้ยทำไมเราเชื่อใจคนคนหนึ่งว่าเขาจะไม่เป็นแบบนั้น แต่ทำไมสุดท้ายมันเป็นได้ เราผิดอะไรเหรอ เหตุการณ์แบบนี้มันถึงเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าเมื่อคุณได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คุณคงมีคำถามมากมายเต็มไปหมดในหัวคุณว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่ดีตรงไหน หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วผมเชื่อครับว่ามันจะมีหนึ่งคำถามที่มันจะคาใจคุณไปตลอดเลยก็คือ เราจะสามารถเชื่อใจคนคนหนึ่งได้มากแค่ไหนกัน เพราะขนาดคนคนนี้ที่เรารักเขาและเขาก็ดูเหมือนว่าเขาจะรักเรา แต่ทำไมสุดท้ายยังคงนอกใจกันได้ ทำไมยังคงหักหลังกันได้ และคุณก็คงจะคิดว่าเฮ้ยเราจะเชื่อใครได้อีกจริงๆหรอผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วครับเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าเราจะสามารถเชื่อใจคนคนหนึ่งได้ขนาดไหน เพราะบางทีอ่ะเราไม่สามารถมองเขาออกได้ทะลุปุโป่งขนาดนั้น บางคนอยู่กันมา ห้า ปี สิบ ปี เรายังไม่สามารถรู้จักเขาได้ในบางมุมเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ครับว่าเราจะสามารถเชื่อใจคนคนหนึ่งได้มากขนาดไหน แต่สิ่งที่เราจะรู้ได้แน่ชัดและมันมั่นคงมากพอคือเราเชื่อใจตัวเองมากขนาดไหน สิ่งนี้ครับคือสิ่งที่คุณต้องโฟกัส และถ้าหากคุณโฟกัสสิ่งนี้คุณจะไม่ต้องไปเสียใจกับการที่คนอื่นนอกใจหรือหักหลังคุณ คุณเชื่อไหมครับว่าคนที่เข้มแข็งเนี่ยเขาไม่เคยเอาความไว้ใจไปใส่คนอื่น เพียงเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่เคยหักหลังเขาไม่ใช่นะ แต่คนที่เข้มแข็งเนี่ยเขาไว้ใจตัวของเขาเองต่างหากว่าถ้าหากเขาเจอใครก็ตามที่หักหลังเขาหรือนอกใจเขา เขารู้ตัวเองดีว่าเขาจะรับมือกับมันได้ และเขาก็เชื่อใจตัวเองมากพอว่าเขาจะเดินออกมาจากจุดๆนี้ได้ ถ้าหากว่าเขาเจอสถานการณ์แบบนี้ เพราะเขารู้ไงครับว่าเขาคู่ควรกับอะไร เพราะว่าเขาไว้ใจตัวเองมากพอไงครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณกลัวว่าตัวเองจะถูกหักหลังอีก หรือจะถูกนอกใจอีก ถ้าหากว่าคุณเอาความไว้ใจของตัวคุณเองไปฝากไว้กับคนอื่นอีก มันก็มีความเสี่ยงสูงมากๆครับที่คุณอาจจะต้องเสียใจในอนาคต ต่อให้ไม่ใช่คนนี้ ถ้าคุณโชคร้ายคุณอาจจะเจอคนอื่น คุณต้องเอาความไว้ใจที่คุณมีทั้งหมดมาเก็บไว้กับตัวเอง และคุณต้องรู้ครับว่าคุณคู่ควรกับอะไร โดยการที่คุณเนี่ยหา standard ของตัวเองให้เจอก่อนว่าคนแบบไหนที่จะมาเป็นแฟนฉัน คนแบบไหนที่ฉันจะไม่เอา ทำไมคนที่ถูกแฟนนอกใจ ถูกหักหลัง ถูกเหยียดหยาม ถูกแฟนไม่ให้เกียรติ ยังคงจะคบกับแฟนคนนั้นต่อไป ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็เสียใจอยู่ทุกวัน นั่นเพราะว่าคนคนนั้นนะครับยังไม่รู้ standard ของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องไปหาจุดนี้ให้เจอว่าเฮ้ยคนนอกใจฉันไม่คบต่อ ต่อให้จะหล่อสวยรวยเก่งแค่ไหน แต่ถ้านอกใจฉันไม่เอา คุณไปเซตตรงนี้ แล้วเมื่อคุณเซตตรงนี้ต่อให้คุณเจออะไรเข้ามาในชีวิต คุณจะคิดได้เลยว่าอืมก็แค่คนคนนี้มันไม่ใช่ ก็แค่คนคนนี้ยังไม่ถึง standard ฉัน คุณเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองเนี่ยมี standard กับหลายๆเรื่องนะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องงาน เช่น ถ้าที่ทำงานนี้อยู่บ้านไกล มากๆเนี่ยและฉันไม่ได้เจอครอบครัวเนี่ยฉันจะไม่ทำเนี่ยคุณมี standard กับเรื่องงาน เช่น ถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ดีเนี่ยฉันไม่ happy ฉันจะไม่ทำฉันยอมลาออก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารก็ได้ ถ้าหากกะเพราจานนี้ใส่ถั่วฝักยาวมา ฉันจะไม่กินเนี่ยกับเรื่องงานกับเรื่องอาหารกับเรื่องอะไรอย่างในชีวิตคุณน่ะคุณมี standard และคุณก็สามารถเลือกตาม standard คุณได้ แต่ทำไมกับเรื่องความรักบางทีเราถึงชอบลืมนึกถึง standard ไปทำไมเราถึงชอบทำตามอารมณ์ที่มันอยู่ตรงหน้า ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่ ไป set standard ของตัวเองให้ชัดเจนครับ และไว้ใจตัวคุณเอง อย่าเอาความไว้ใจไปฝากไว้กับคนอื่น ผม Chong Charis ครับ